ชุมนุมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่บริเวณแยกลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าวของกลุ่มราษฎรจบลงเรียบร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ตำรวจนะครับได้แถลงข่าวออกมาจ่อเอาผิดผู้ชุมนุมเพราะว่าทำให้ถนนแล้วก็พื้นที่นั้นเสียหายครับโดยท่านพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ท่านเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจนครบาลนะครับเนี่ยร่วมกับทางพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงออกมาแล้วครับเมื่อวานนี้การชุมนุมนั้นมีการลงถนนกันตั้งแต่ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีลงมาอยู่ที่ถนนเพชรพหลโยธินครับแล้วก็กลุ่มกาดก็ได้มีการตั้งวางปิดกั้นการจราจรถนนห้าแยกลาดพร้าวเอาไว้ซึ่งนะครับตำรวจก็ไปอำนวยความสะดวกด้วยจนกระทั่ง สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีผู้กำกับในพื้นที่ครับคือผู้กำกับสน.พหลโยธินก็ประกาศให้ผู้ชุมนุมนั้นยุติในเวลา สิบแปดนาฬิกาแต่กลุ่มผู้ชุมนุมก็เพิกเฉยชุมนุมต่อไปจนกระทั่งถึงหนึ่งนาฬิกาครับนี่ปรากฏว่าทำความเสียหายเกิดขึ้นนั้นมีการฉีดสีที่ถนนและก็กำแพงที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว ตำรวจก็จึงประสานกับผู้ที่เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อไปครับส่วนเมื่อวานนี้ได้เกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างกาดของผู้ชุมนุมกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับเพราะว่ามันปิดเขาก็เดือดร้อนเขาก็ตะโกนด่ากันนี่นะท่านก็บอกว่าในการชุมนุมโดยสงบก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแต่กาดผู้ชุมนุมไปทำร้ายประชาชนและก็ทำลายสิ่งของนั้นถือว่าเป็นการผิดกฎหมายจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยครับ
อืมค่ะ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง